สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนกับผม Bpeun TH คลิปนี้เกม Racing Master ผมจะแนะนำวิธี ขับในสนามที่เราต้องเจอ ยูเทิร์นครับ เราอาจจะเจอมาบ้างแล้วแต่ว่าที่มันจะหนักๆเลยจะเป็นสนามโตเกียวยามค่ำคืนแล้วก็ถนนเปียกด้วย มาด้วยความเร็วเราก็เจอยูเทิร์นนะครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยสิ่งที่เกิดคือ รถเราอาจจะลากไปท้ายยูเทิร์น แล้วกว่าล้อจะฟรี เราก็เดินหน้ามาอีกตรงนี้เสียเวลาหลายวินาทีนะครับ ดังนั้นเดี๋ยวเรามาหาทางแก้ยูเทิร์นนี้กันดีกว่าว่า ทำยังไงให้ ตั้งตัวได้เร็วออกจากโค้งได้ไวครับ ในการที่จะพิชิตโค้งยูเทิร์นนะครับเราต้องมีทักษะ หลายอย่างหนึ่งในนั้นก็คือการเข้าโค้งวงในครับ เพราะว่าเราต้องเข้าไปเฉียด ใกล้ๆกับตัว
We have to keep our advantage.
ยูเทิร์นนะครับให้ใกล้ที่สุดต้องใกล้ที่สุดนะครับแต่ว่าหลักในการ พิชิตมันเนี่ยก็คือเราต้องดริฟต์โดยที่ไม่แตะ คันเร่งนะครับอย่าแตะคันเร่งอย่าเห็น คู่แข่งอยู่ตรงหน้าแล้วรีบจนต้องแตะคันเร่ง เราจะเป็นต้องช้าเพื่อ
You're performing exceptionally. Push on.
เร็วขึ้นครับเนี่ย จังหวะเนี้ยเห็นไหมครับว่า ตอนผมดริฟต์ปาดเข้ามาด้านหน้ามันเนี่ยผมจะไม่แตะคันเร่ง นะครับแล้วพอรถดูเกจครับดูเกจ รถตั้งลำได้ เป็นสีเหลืองหรือเขียวผมถึงจะเริ่มเหยียบคันเร่งแต่ถ้าเกิดมันช้าไปนะครับ เราจะต้องบังคับให้เกจดริฟต์เป็นสีเขียวด้วยการ หักพวงมาลัยไปที่ทางตรงกันข้ามครับ เนี่ยเห็นไหมครับพอมันถ้ามันไม่เขียวทีมันช้าไปเนี่ยเราต้องหักพวงมาลัยไปที่ทางตรงกันข้าม
Keep it up and lead all the way.
ให้มันเขียวพอมันเขียวปั๊บ เราก็ซัดคันเร่งได้เลย เนี่ยครับหรือจะซัดคันเร่งพร้อมกับ หักพวงมาลัยไปที่ทางตรงข้ามเพื่อบังคับให้มันเขียวก็ได้เช่นกัน ใช้ได้กับรถทุกรุ่นครับตัวนี้ ถ้าอย่างไรก็ ลองไปฝึกกันดูนะครับ งั้นก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมกันหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์พบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
Now this is the speed you deserve.